ว่าด้วยเรื่อง น้ำท่วมแล้วจ้า ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าฝนมันตกจนน้ำท่วมเลยนะคะวันนี้ น้องชายฉันนะคะไอพี่เหมียก็บอกเลยนี่ไงน้ำท่วม ก็พับเรือมาเล่นกับณนนท์เลยสิพาณนนท์มาเล่นแบบลอยเรือกระดาษเลย เรือกระดาษ ลอยเรือกระดาษ ถ้าณนนท์ใส่ชุดกันฝนสีเหลืองจะเป็นยังไงวะ ทำไมกูเห็นภาพณนนท์วิ่งตามเรือ แล้วเรือตกไปในท่อวะ และกูเห็นภาพตัวตลก ถือลูกโป่งสีแดง เอ๊ะ <laughs> ยังไงนะ เดี๋ยวพล็อตคุ้นๆอีสัตว์ หลานชื่อณนนท์ไม่ได้ชื่อจอจี้ค่ะ กูคิดภาพออกเลย ถ้าตัวตลกถามว่าณนนท์อยากได้เรือคืนไหมณนนท์ก็จะบอกว่า ตัวตลกกินขี้ ตัวตลกกินขี้ หรือถ้าตัวตลกถามย้ำอีกทีว่าสรุปจะเอาเรือคืนไหมณนนท์ก็คงจะบอกว่า จะเอารถไฟโทมัส ไม่ก็รถไฟบ๊อบพอณนนท์ก็คงไม่สนใจเรือลำนั้นหรอกอีดอก แน่นอน หลานกูต้องไม่โดนอีดคาบไปแดกแน่นอน แน่นอน ตัวตลกกินขี้